สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า นะครับวันนี้ รุ่งเรืองสวัสดีคุณแม่หน่อยลูกสวัสดีคุณแม่หน่อย สวัสดีจ้าวันนี้หนูโดนฝน หนูจะไปอาบน้ำ หนูจะไปถูต้นไม้ เอนะครับ กินไปเรื่อยครับผมโอ้ยฝนตกครับคุณแม่ ต้องรีบ ไปเข้าร่มก่อนนะครับ เอ้ครับ เอาฮะ โอ้ยถอยไปถูก่อน ถูเออ ถอยไปอย่าถอย ถูหัวเออเออ เออ เออน่ะ เออน่ะ เอา เอาเอา อึ๊บ อึ๊บ เออน่ะ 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 เอาเลยครับ ดีมากพี่ โอเค เอาโบแล้วแม่ เอาโบแล้วแม่ โอ้ไม่ไหว